มึงเฮ็ดหยังอีก กูฟ้องเถ้าแก่มึงนะ
เดี๋ยวยกดำเบิ่งเสา เสามันฉีก
มาขับมื้อเดียว เสาฉีกละ มึงขับแฮงหรือเปล่า กูว่ามึงขับแฮงแท้ล่ะ ยกดำแฮง
เออ
เฮ็ดอิหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเขา เฮ็ดอิหยังแต่แฮงๆ มันก็พังหมดแล้วรถเนาะ รถเด้บ่แม่นคน มึงอย่าเอาแฮงๆ มันจะได้มีแฮง รถเด้มันก็พังหมดแล้ว
บ่อยากเว้า เจ็บคอ
นั่น ขับรถจนเสาฉีก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันไหนฉีก
มันฉีกฮอยเชื่อมเก่า
ฮะ
ฮอยเชื่อมเก่า
อันใดอีกเด้ ได้ ได้เอามาเสะออกเบิ่ง โอ้ย มาขับมื้อแรกกับมีปัญหาเลย โอ้ กระบะกะแซะแน่ เห็นว่าก็ได้
ปะโถ หล่อนบัดนี้จะเอาปานใดอีก ครูบา
กูฟ้องเถ้าแก่มึงนะ
ไล่ออกอ่ะ
<laughs> บ่ฟ้องดอก ว่าเล่น เพิ่นเลย
บ่ฟ้อง <laughs> ไม่ได้นี่ มันรู้ ไม่ได้นี่นะ รู้ รู้ มันรู้
บ่ฟ้อง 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 เออ ไหนมันฉีกหม่องใด
ฉีกเข้าได้ปะ
ใส่มั่วซั่วแล้ว
ไม่ มันฉีก เดี๋ยว
ไหน
นี่ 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 นี่
ไหน
มันห้อยน้ำฝนใส่แล้วนี่ อีมันลามขึ้นมาพี้เลยเด้
มั่ว มั่ว เพื่อน มั่ว เอาอิหยังมาซับเบิ่ง บ่มีดอก
<laughs> เอาหยังมาซับ ทิชชู่มีหรือเปล่า
ใส่มันฉีกจังได๋ มันคือฉีกวะ มั่วแล้วมึง
มันฉีกฮอยเก่าเนี่ย มึงเห็นมั้ยเนี่ย นั่นน่ะ มันฉีกฮอยเชื่อมเก่าอ่ะ
เนี่ย เออ โอ้ย ซ้ำนี่
เออ มันก็สิ
มาฮอดนี่
มันก็สิฉีกไปเรื่อย
บ่มีผล มีแต่ดอก
บ่มีผล มีแต่ดอกกับหน่วย
เออ ซ้ำเนี่ย มึงว่ารถพัง
เราต้องเนียบไว้ก่อนไง
มันเฮ็ดได้อีกบักโดนสิงเอ้ย
เฮ้ย เราต้องเนียบเพื่อเวลาการวิ่ง ฟัง อะ เพื่อเวลาการวิ่งงานของเรา
ฟัง ประสบการณ์ ประสบการณ์ที่พี่ร่ำเรียนมา วิ่งให้เสาขาดไปเลย
80 ปีไม่ได้เรื่องอะไรเลยที่เรียนมา
วิ่งให้เสาขาด เข้าใจบ่
โอ้ย เมื่อย
มึงจะมาอ้อๆเอ๊ะๆ ว่าเฮ็ดรถพัง เสาพัง
บ่ติด บ่ติด
เห็นบ่ ขับมื้อเดียว ไฟเลี้ยวแตก
โอ้ ไฟเลี้ยวแตก
โอ้ กูยอมมึงแล้ว โอ้ เบิ่งครับ มันมาขับวันเดียวนะครับ พี่น้อง เบิ่ง ไฟเลี้ยวก็แตก
ขี้ดินก็เต็มล้อ
เสาก็หัก
ขี้ดินก็เต็มล้อ
ขี้ดินก็เต็มล้อ กระบะก็บ่เซะ
จาระบีก็บ่อัด
จาระบีก็บ่อัด แอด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  กูว่าแต่อึ่งฮ้อง เนี่ย กระบอกจะมีแต่กระบอก
เดี๋ยวมันหากินเอง เดี๋ยวมันแลบลิ้นหากินเอง
มีแต่กระบอก แต่บ่มีกระปุก
เอามันเต็มเลยล่ะ
ได้ ก็มันเต็มแล้ว มันบ่เคยอัดจาระบีเนาะ
เดี๋ยวมันหากินเองมัน
โอ้ เดี๋ยว กระบอกของแท้เด้นี่ คือของตะตุงเลยปะ
เดี๋ยวหัวอัด เดี๋ยวมันแลบลิ้นกินเองนะ
เคยอัดบ่นี่ อ๋อ ว่าแต่บ่อัด
อยู่บ้าน
อ๋อ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยอัด
กลับบ้านค่อยอัด แต่เบรกมือก็บ่อยู่หน่อยนึง
ได้การอยู่เด้ ไหลทับหัวเขา
อยู่ว่ะ
มีแต่ดอก
บ่มีผล เอ้ย มีแต่หน่วยกับต้น
บ่มีผล
บ่มีผล มีแต่หน่วยกับต้น
ไร้สาระ มึงนี่
มีแต่หน่วยกับดอก
บ่ต้องเฮ็ดมัน ส่ำนี้ล่ะ บักจก